กลับมาที่ตอนที่สองกันต่อนะครับ หลังจากที่ตอนที่แล้วครับ เราหนีออกมาได้นะฮะจากบ้านหลังนั้นนะครับ ตอนนี้เราน่าจะปลอดภัยในที่นี่แล้วนะฮะเราลองออกเดินทางกันต่อครับ โอ้ยจะจะมีเสียงอะไรตลอดบ้าปะเนี่ย เอ้าไม่เห็นมีอะไรเลย อ่ะ อุ้ย อุ้ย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 โอ้โอ้โอ้แล้วเลยจะปัดปัดละเป็ดจะดีเลยน้อยหยาเลยไม่เอาเลยไม่ โอ้น้ำตาจะไหล เอาจบแล้วเหรอ ผมมี part สองด้วยเมื่อกี้ part แรกอืมโอเคขอบคุณนะอืม โอ้ย โอ้ยแล้วจะร้องทำไมตกใจ มันไม่ร้องไม่ร้อง โอ้ยไม่รู้จะด่าว่าอะไรคิดไม่ออกแล้วไอ้จระเข้เอ้ย โอ้ แล้วยังไงอย่ามืดอย่ามืดนานไม่ชอบไม่ดีไม่เอา มันมืดมันมืดมาก สว่างดิพี่เอ้ยไม่เห็นอะไรเลยโอ้โหเดินได้ไหมเนี่ยเดินเดินไม่ได้ไม่เห็นอะไรเลยให้กูไปไหนเนี่ย โอ้โห แมว ไม่ดีไม่ชอบ ไหนให้กูไปไหนไม่เห็นอะไรเลยเนี่ยโอ้โห โอ้ยน้ำตาไหลแล้ว มัน โหดร้ายเหลือเกิน โอ้ game mode ได้ไหม game mode ขอยาหน่อยมองไม่เห็น ไหนไหน อันไหนดีอัน อันอยู่ไหนอะหาไม่เจอเอานี่ไงเจอแล้วโอเคมาเราเรากลับไปกันดีกว่า ไหนปายาใส่ตัวเองสักหนึ่งทีโอ้โหก็ไม่เห็นอะไรอยู่ดี ช่วยได้เยอะเลยเรายังไงต่อให้กูไปไหน ไม่เอาแบบนี้ได้ไหม อุ้ยอุ้ยเสียงอะไรมีเสียงด้วยอือ อือ ตอนนี้ฉันกลับมาแล้วฉันว่าฉันต้องพักสักหน่อยนะ เราไหนอะที่ไหนกูไม่เห็นอะไรเลยมึงบ้าปะเนี่ยไอ้มาที่ไหนเนี่ย ไม่เห็นเลยเลยนี่แน่ฟันมั่วเลยจีบโอ้ยโอ้ยอะไรแตกอะไรแตกอะไรแตกโอเลสโตนแลมโอ้ เฮ้ยคุณครับมันไม่เห็นอะไรจริงๆนะมันไม่ไม่ใช่เรื่องตลกแล้วนะครับก็สิ่งที่จะทำต่อไปนี้นะครับก็อาจจะลำบากนิดนึงคือผมจะเอาไฟมาปักนะครับ เห็นนะฮะ เฮ้ยมันไม่เห็นอะไรจริงๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมือสั่นเลยมือสั่นจริงๆนะไปไปไม่ถูกแล้ว โคตรกลัวโอ้โหอะไรบ้างวะเนี่ย แล้วแท่งไฟอยู่ไหนอะ torch อะ torch นี่ไง torch เจอละ ปักลงไป โอ้โห อ๋อเดินตรงไปครับโอเค แล้วไงอ่ะ คือมันไม่เห็นอะไรเลยแล้วกูจะเดินไปยังไงอ่ะ เอ้าทางไหนต่อ เอ้า คุณอย่าทำแบบนี้กับผมดิ คุณอย่าทิ้งผมไว้ในนี้ดิ อ๋อนี่ไงโอ้โหไอ้บ้าเอ้ยตกใจหมดเลย โอ้เดี๋ยวปรับก่อน โอ้ โอเคครับโอ้โหแล้วเลือดเต็มไปหมดเลย กลับไปนอนกันดีกว่าป่ะ เดี๋ยวนะผมเอา Night Vision ออกก่อนนะครับ Night Vision ออกก่อน ในการรับประทานนมสักหนึ่งถ้วยนะนมอุ่นๆน่าจะทำให้เรา น่าทำให้เราสติกลับคืนมานะครับโอเคมารับประทานครับ โอเค ป่ะครับพร้อมแล้วนะฮะเรามานอนสักหน่อยนะครับเพื่อความสบาย นะครับผม อืม โอเคมันคงหาเราไม่เจอแล้วนะครับ ฉันคงไม่ได้ฆ่าภรรยาของ จริงๆ โอ้ยโอ้ย ตกใจหมดเลย มันมีทางเดียวที่จะหยุด ฝันร้ายนี้ได้ คุณคิดไหมว่ามันคืออะไร คุณคิดไหมว่ามันคืออะไร <laughs> โอ้ อะไรอ่ะเราคืออะไรอ่ะ เราขังกูไว้อย่างเงี้ยกูจะมากดไงอ่ะเอาเนี่ยปะต่อ part ที่สามนะครับ อุ้ยอืม แต่อะไรอะแต่อะไรล่ะ ไม่แต่ดิแล้วใครเป็นคน แล้วหัวนี่หัวใครอะ เฮ้ย แบบนี้มัน หาที่มาที่ไปเลยไม่ได้เลยใช่ไหมล่ะ <laughs> ระหว่างที่คุณกำลังอาบน้ำอยู่เสียงนั่นน่ะมันเข้ามา แล้วทุกอย่างก็เริ่มต้นขึ้น ไปเลย ฉันต้องการรู้ความจริงมันเกิดเอ้ยอะไรอะอะไรอะไรจะมาตีกูทำไมมึงคือตัวอะไร <laughs> เจ้า รู้ความจริงแล้วใช่ไหม <laughs> แล้วที่นี่แหละคือจุดเริ่มต้น อะไรวะ คนในหมู่บ้านนี้หนีกันไปหมดแล้ว เวลาฉันกำลังจะหมดแล้วต้องรีบไป มีมีอะไรอยู่ในนี้มั่ง หยิบหยิบมาให้หมดเออเออไปเร็ว ที่ไหนจะปลอดภัยบ้างนะ ประตูอยู่ไหนประตูอยู่นี่
We interrupt our regularly scheduled programming for a Channel three special report.
เกิด อะไรขึ้นกันแน่ ที่นี่ เวลาของเจ้ากำลังจะหมดแล้วรีบเร็ว อะไรกันนะ มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่
For our earlier coverage of the
โอ้โหไอ้บ้าเอ้ยมีแต่จาน แผ่นเสียง
And now the violence is neither racially motivated nor restricted to
ไม่มีอะไรที่ใช้ได้เลยสัก อย่าง ไหนมันมีอะไรบ้างที่นี่
the unexplainable manner
ไม่ไม่มีอะไรที่ใช้ประโยชน์ได้เลยงั้นเหรอ
continues spread throughout the Heartland with injuries reported.
ให้ตายสิต้องไปอยู่ในหมู่บ้านนี้คนเดียวงั้นเหรอ ไม่ใช่แล้วอะอย่างเงี้ย หาสิ
David, the staff here says they haven't seen anything close to the sheer volume of casualties.
หาสิมันต้องมีบาง อย่างแต่ที่ช่วยเราได้จากที่ นี่ บางอย่างที่มันน่าจะ
Badly injured, very frightened people are pouring in, no exaggeration, by the hundreds.
ใช้ได้ ไม่มีอะไรเลยอ่ะ นี่ไงในห้องนี้ แอปเปิลงั้นเหรอ คงจะอยู่ได้สักสองสามวัน กล่องนี้ก็ไม่มี นี่ก็ไม่มีอะไรเลย บ้าจริง
When the patients arrived.
บ้านของเรา ก็
We have seen cases of complete digit.
ไม่มี หลังนี้ใช่ไหม ไม่ไม่มีอะไรเลยอะ ในห้องนี่ไง ไม่นี่ไงกุญแจ กุญแจอยู่นี่ เร็วเวลาเราจะกำลังจะหมดแล้ว ต้องออกจากที่นี่ กุญแจใส่ลงไป ใช่หรือเปล่า มันมันใช่เอ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ ฉันมาหาแล้วฉันมาหาแล้วฉันอ้าว อ้าว อะไรวะ อ้าว อ้าว shit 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 อ้าวแล้วคุณตีกูกุญแจแม่งหายไปไหนวะ โอ้ shit shit มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่
Situation doesn't seem to be improving.
เราจะหนีไปจากที่นี่ยังไงอ่ะ
The past few minutes, I've seen four ambulances and several cars pull up with victims seeking emergency care. Whatever's going on
มันไม่ใช่เรื่องตลกเลยนะ
seems to be far from over. David?
Thank you, Catherine.
บ้าจริง บ้าจริง นี่มันอะไรกันโอ้ยยยังไงวะต้องทำยังไงอ่ะ กุญแจเหรอ กุญแจช่วยเราได้งั้นเหรอ ไม่ใช่สิ ต้องมีบางอย่าง ที่เราพลาดไปอะ อะไรกันนะ
Have been dispatched to Chicago,
บางอย่างที่นี่ที่เราพลาดไป
Madison, and the Twin Cities. While martial law has not been declared, the governors of all three states are encouraging citizens to remain calm and stay at home for the present.
ต้อง
We've had no official response from the White House.
เกิดเกิดอะไรขึ้นที่นี่กันนะ แล้วจะไปต่อยังไงอ่ะในเมื่อ กุญแจมัน กุญแจมันไม่ใช่อ่ะ กุญแจมันหายไปอ่ะ เนี่ยมันควรจะอยู่ตรงนี้แล้วมันหายไปไหนอ่ะ โปรดติดตามตอนต่อไป